สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉัฐวีณ์ Channel นะคะสำหรับผู้ที่สนใจศาสตร์ทางด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์ ในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องถึงเรื่องของประสาทสัมผัสกับการรับรู้นะคะว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ในเรื่องของการรับรู้เนี่ยนะคะจะมีความหมายนะคะว่าการรับรู้ก็คือกระบวนการตีความหรือแปลความหมายของสิ่งต่างๆนะคะที่เรารับสัมผัสเข้ามาแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เรารับสัมผัสนั้นคืออะไรนะคะเช่นถ้าเราบอกว่านี่คืออะไรนะคะหลายท่านก็บอกว่านี่คืออะไรล่ะนะคะการที่เราจะเห็นว่านี่คือปากกาปากกาสีอะไรสีแดงนะเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะทำไมคะตีความและแปลความอันเนื่องจากสิ่งเร้าคืออาจารย์สวียื่นปากกามาให้ท่านเห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นปากกาเนี่ยนะคะก็คือการที่ประสาทสัมผัสเรารับสิ่งเร้านั้นเข้ามาก็คือตกกระทบบนนะคะวัตถุใช่ไหมคะจอภาพนะคะสามารถรับสิ่งรับนั้นได้นะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรแล้วเราก็ใช้การประมวลผลนะคะว่านี่ก็คือปากกาก็เป็นการบอกนะโดยใช้ประสบการณ์เดิมแล้วสีอะไรเราก็เห็นว่าสีนี้คือสีแดงใช่ไหมคะอันนี้เป็นความหมายการรับรู้การตีความแปลความของสิ่งที่เข้ามาตกกระทบอย่างประสาทสัมผัสแล้วก็บอกว่าสิ่งนั้นคืออะไรโดยที่กระบวนการในรับการรับรู้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจากภาพภาพนี้นะคะบางคนเห็นปุ๊บตอบปั๊บแหมเป็นภาพของหญิงสาวใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงสวยไหมสวยไม่สวยไม่รู้นะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็น่าจะมีแนวโน้มสวยนะสำหรับคนที่มองเห็นภาพผู้หญิงอายุสิบแปดแต่บางคนบอกว่าเป็นแปดสิบนะคนที่เห็นเป็นภาพอายุสิบแปดก็คือตรงนี้เป็นขนตาหล่อนกำลังเอียงอายอันนี้เป็นคออันนี้อันนี้เป็นคางด้านนี้เป็นคอนะคะแหมมีใส่ช็อกเกอร์ด้วยใช่ไหมคะมีขนนกด้วยนะอะไรเงี้ยนะคะก็เห็นเป็นภาพอายุหญิงสาวอายุสิบแปดใช่ไหมคะมองโลกสดใสสำหรับบางคนบอกไม่ใช่ไม่ใช่สิบแปดได้ยังไงอันเนี้ยคนอายุแปดสิบนะคะคนที่เห็นอายุแปดสิบก็คือตรงนี้เป็นจมูกใช่ไหมคะตรงนี้เป็นตาตรงนี้ก็เป็นปากที่งุ้มเลยไม่ทราบใส่ฟันปลอมหรือเปล่าเนาะส่วนตรงนี้เป็นคางแหลมๆประหนึ่งแม่มดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เห็นอายุแปดสิบนะคะก็อาจจะนะเคยเห็นภาพนะเห็นการ์ตูนใช่ไหมคะอาจจะเคยดูหนังภาพยนตร์มาก่อนนะว่าลักษณะแบบนี้ประหนึ่งแม่มดนะเพราะฉะนั้นการที่เราตีความและแปลความหมายเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มาตกกระทบบนจอภาพนะคะหรือว่า ตาของเราใช่ไหมคะซึ่งการที่เราจะตีความหรือแปลความก็ต้องอาศัยประสบการณ์เพราะฉะนั้นใครที่นะคะมองอาจจะมองโลกสดใสหน่อยนะคะก็นะไม่เห็นเห็นเป็นภาพหญิงสาวใช่ไหมคะก็อาจจะมีจินตนาการเป็นภาพหญิงสาวเอียงอายแต่สำหรับบางคนที่มีประสบการณ์นะคะไม่ใช่ว่าเรามองโลกไม่สดใสแต่เราอาจจะมีประสบการณ์นะคะที่เคยเห็นหนังเห็นภาพยนตร์เห็นการ์ตูนที่มีลักษณะแบบหน้าตาแบบนี้เป็นประหนึ่งแม่มดใช่ไหมคะวันนั้นเราก็เลยตีความว่าเป็นแม่มดทั้งที่เป็นภาพภาพเดียวกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความที่น่าสนใจของเรื่องของการรับรู้เป็นการตีความแปลความของสิ่งที่ตกกระทบเข้ามานะบนประสาทสัมผัสของเรา ซึ่งแน่นอนนะคะนอกจากการที่เราอาจจะตีความแปลความโดยใช้ประสบการณ์ที่แตกต่างหลากหลาย และถ้าเป็นภาพเดียวกันแล้วเรายังตีความแตกต่างกัน แล้วเรามองเห็นไม่ตรงกัน ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ในที่สุดด้วยนะคะ เอาละความน่าสนใจก็น่าจะมีจากในเรื่องของการรับรู้ เรามาดูต่อกันนะคะ ในกระบวนการรับรู้ก็จะมี receptor ซึ่งเป็นหน่วยรับสัมผัส ก็ประกอบไปด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าตามด้วย แล้วส่งต่อไปที่สมอง สมองจะทำหน้าที่ในการตีความแปลความนะจากสิ่งที่ประสาทสัมผัสเรารับเข้ามานะโดยอาศัยประสบการณ์ และต้องมี attention มีความตั้งใจด้วย อะไรที่อยู่ในความตั้งใจอยู่ในความสนใจเราก็จะตีความ อะไรที่เราไม่ได้ใส่ใจนะไม่ได้สนใจ สมองก็ไม่สามารถตีความได้ ก็ประหนึ่งว่าอาจารย์สวีกำลังพูดอยู่ใช่ไหมคะหรือกำลังเลคเชอร์อยู่นะหน้าชั้นเรียน แต่ถ้านักเรียนสนใจเสียงครู ก็จะสามารถประมวลผลหรือตีความนะกลายเป็น effector กลายเป็นความคิดความเข้าใจในบทเรียนนะแต่ถ้า brain นะสมองเนี่ยนะคะไม่สามารถจะตีความได้เพราะว่า attention นะคะไม่ได้ไม่ฉลาดเราฉลาดล้ำเลิศอยู่แล้วนะแต่เราไป attend เราไปใส่ใจในสิ่งอื่น เช่นอาจจะเป็นเสียงเพื่อนนะที่กำลังคุยกันชวนเราคุยนะคะนะหรือสิ่งแวดล้อมอื่นๆอาจจะมีเสียงเพลงที่แว่วมานะคะเสียงดังมาจากที่อื่นเนี่ยเราไปใส่ใจที่สิ่งเหล่านั้น ก็จะทำให้นะสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยนะกลายเป็นเป็น effector เป็นความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังให้จุดโฟกัสอยู่ attend อยู่หรือใส่ใจอยู่ เราก็อาจจะละเลยเสียงของหัวหน้าเสียงของผู้บังคับบัญชา เสียงของลูกค้าหรือเสียงของนะผู้สอนอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของกระบวนการรับรู้ ซึ่งต้องประกอบไปด้วยหน่วยรับสัมผัสนะคะมีสมองทำหน้าที่การตีความและแปลความ โดยอาศัยการใส่ใจและจะกลายเป็น effector เป็นพฤติกรรม เป็นการแสดงผลหรือการเป็นความรู้ความเข้าใจนั่นเองนะคะนี่มาดูว่าในเรื่องของหน่วยรับสัมผัสหรือปัจจัยที่มีผลต่อการรับรู้สิ่งแรกคือความสามารถของ receptor หรืออวัยวะในการรับสัมผัส ส่วนที่สองนะคะคือเรื่องของสมองในการทำหน้าที่ในการตีความและแปลความ ซึ่งต้องใส่ใจใช่ไหมคะ เราจึงจะกลายเป็น effector คือเป็นผลที่ออกมาได้นะทีนี้นะทั้งหมดเนี่ยเราต้องมาดูทีละส่วนกัน ส่วนแรกก็คือความสามารถของอวัยวะรับสัมผัส นะก็ประกอบไปด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าตาหูจมูกลิ้นและผิวกายสัมผัสเนี่ย receptor ของอวัยวะทั้งห้าส่วนเนี่ยอยู่ที่ไหนเรามาดูกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือนะตานะคะ ใครที่ตอบได้ตอบก่อนได้เลยนะคะว่า receptor ของตาคืออะไร receptor ของหูคือจมูกลิ้นและผิวหนังคืออะไรนะคะ เอาละถ้าคนที่ตอบได้เราก็ถือว่าเจ๋งมาก ถ้ายังไม่ได้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ receptor ของตานะคะ the eyes นะไม่เกี่ยวข้องกับคนเห็นผีใช่ไหมคะ the eye เนี่ยนะคะก็คือดวงตาของเรานะคะดวงตาของเรานี่ก็ประกอบไปด้วยนะหลายส่วนด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็จะมีนะดวงตาที่กลมๆนะคะส่วนแรกใช่ไหมคะส่วนด้านหน้าซ้ายมือนะคะก็จะมีเลนตานะคะรูตาเรียกว่า pupil นะคะทีนี้เวลาที่เราเห็นภาพเนี่ยนะคะก็คือรูตาเราจะหดได้ขยายได้นะคะรูตาเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ แสงเนี่ยผ่านไปไว้ส่วนที่ทำให้แสงเนี่ยผ่านนะถ้าแสงมามากใช่ไหมคะรูตาก็ต้องหดเล็กลงนะคะเพื่อให้แสงผ่านน้อยหน่อยแต่ถ้าแสงมันสว่างน้อยเช่นอยู่ในที่มืดรูตาก็ต้องกว้างเยอะๆนะเพื่อเปิดรับแสงนะคะเพราะนั้นรูตายังไม่ทำให้เราเห็นภาพนะคะส่วนเลนก็ทำให้เกิดความคมชัดถ้าเลนเสื่อมเดี๋ยวต้องใส่แว่นเนาะหรือใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะส่วนนะที่ทำให้เราเห็นภาพแท้ที่จริงแล้วคือส่วนด้านหลังนะคะด้านนี้ที่มีประสาทสัมผัสอยู่ใช่ไหมคะมีเส้นประสาทที่รับภาพอยู่นะคะก็เรียกว่ามีส่วนที่เป็นจอภาพเห็นไหมคะตรงโค้งๆสีน้ำตาลเป็นจอภาพที่เราเรียกว่า retina นะก็จะมีทั้ง rod cell cone cell ใช่ไหมคะที่ทำหน้าที่ในการรับภาพนะคะเพราะฉะนั้นแสงที่ผ่านตัว pupil คือจอตาก็จะตกกระทบบริเวณ retina นะก็จะมีจุด fovea นะจุดที่ทำให้เกิดความชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นแสงตกกระทบเนี่ยก็จะมาที่ rod cell cone cell rod cell ก็ทำให้เกิดความเอ่อเขาเรียกว่าเห็นภาพที่ไวๆใช่ไหมคะส่วน cone cell เป็นเซลล์รูปกรวย rod cell เป็นเซลล์รูปแท่งใช่ไหมคะ cone cell เนี่ยจะทำหน้าที่ทำให้เราเห็นภาพที่คมชัดเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าตกกระทบบนจุดที่เป็น retina ใช่ไหมคะบริเวณจอภาพนะในจุดที่เป็นจุดตกกระทบที่เหมาะสมนะคะสายตาเราไม่ไม่มีความเสื่อมอะไรนะเราก็เห็นภาพที่คมชัดแต่ถ้าจุดตกกระทบเนี่ยนะเกินไปนะหรือหรือไม่ถึงจุดบริเวณ fovea หรือว่าบริเวณ retina ของเราใช่ไหมจุดตกกระทบที่มันถูกต้องเนี่ยนะคะทำให้เห็นภาพคมชัดเนี่ยเราอาจจะต้องทำไมคะไปใส่แว่นนะคะเพราะว่าเราจะไปตัดเลนที่ทำให้เวลาตรวจวัดแว่นใช่ไหมคะตรวจวัดสายตาก็ทำให้จุดตกกระทบเนี่ยนะเหมาะสมที่ทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคำตอบของ receptor ของตาก็คือตรงบริเวณ retina ซึ่งมีเซลล์ในการรับภาพใช่ไหมคะอยู่บริเวณนี้เยอะแยะมากมายนะคะแล้วมีเส้นประสาทในการรับภาพอีกเยอะแยะเลยนะคะเอาละนะต่อไป receptor ของหูบ้างนะ receptor ของหูหูมีประกอบไปด้วยหูชั้นนอกหูชั้นในนะหูชั้นนอกก็เป็นใบหูคำถามคือทำไมหูชั้นนอกต้องเป็นรูปแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะคะมีลักษณะเป็นกระดูกอ่อนแล้วก็นิ่มๆด้วยนะคะแล้วก็มีนะคะวงมีมีรูเข้าไปด้วยใช่ไหมคะหูมีประโยชน์ถ้าเราอยากจะทดสอบว่าหูมีประโยชน์จริงหรือเปล่าก็ลองพับใบหูดูนะคะขณะที่กำลังฟังเสียงอะไรอยู่เช่นตอนนี้ฟังเสียงอาจารย์ฉัฐวีก็ลองพับใบหูดูถามว่าได้ยินเสียงไหมคำตอบคือได้ยินใช่ไหมคะนั้นตัดใบหูทิ้งดีไหมไม่ดีนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีหูเนี่ยดียังไงนะถ้าเรานะคะพับหูเสียงจะไม่ชัดนะถ้าเราคลี่หูออกนะก็คือปล่อยมือออกเสียงเราก็จะชัดเจนขึ้นเพราะหูทำหน้าที่ในการรับเสียงหรือดักเสียงใช่ไหมบางทีเสียงมาด้านหลังเราไม่ได้ยินเราก็ต้องหันหันหน้าไปรับเสียงนะเอาหูไปรับเสียงเสียงผ่านเข้าไปนะหูต้องไม่แข็งนะคะแข็งเดี๋ยวเสียงสะท้อนเสียงก้องใช่ไหมคะหูก็จะมีลักษณะอ่อนนุ่มแล้วก็มีกระดูกอ่อนเพื่อลดการสะท้อนของเสียงเสียงจะได้มีความคมชัดจากนั้นนะคะพอเสียงผ่านเข้าไปในหูนะจากหูชั้นนอกผ่านเข้าไปในหูชั้นใน ก็มีกระดูกสามชิ้นใช่ไหมคะ อย่างที่เราเรียกว่ากระดูกค้อนทั่งโกลนนะหลายคนก็ท่องนะคะแล้วก็มีบริเวณกระดูกก้นหอยนะคะมีก้นหอยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีเส้นประสาทอยู่ตรงบริเวณในสุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่ทำหน้าที่ในการรับเสียงนะคะเสียงเป็นคลื่นนะคะผ่านจากหูชั้นนอกมีความคมชัดประสิทธิภาพดี ผ่านเข้ามาในหูชั้นในค้อนทั่งโกลนก็สั่นสะเทือนค้อนทั่งโกลนสั่นสะเทือนใช่ไหมคะมีลักษณะแบบเป็นคล้ายๆกับนะคะเป็นวงกลมนะเป็นเป็นครึ่งวงเนี่ยนะคะกึ่งวงกลมนะก็ส่งมานะคะบริเวณหูชั้นในก็เป็นคอเคลียมีน้ำในหูใช่ไหมคะก็ส่งผ่านคลื่นเสียงไปบริเวณเส้นประสาททำหน้าที่ในการรับเสียงนั่นเอง เพราะฉะนั้น receptor ของเสียงก็บริเวณเส้นประสาทที่อยู่ชั้นในสุดนะอยู่บริเวณหูชั้นในทำหน้าที่เป็น receptor ของหูนะคะอ้าวต่อไปคืออะไรคะจมูกนะ receptor ของจมูกอยู่ตรงไหนล่ะนะจมูกของเรานะคะจะมีบริเวณที่เป็นโพรงนะคะอยู่อยู่ในบริเวณผนังนะคะของจมูกของเราในบริเวณที่โพรงจมูกใช่ไหมคะในโพรงจมูกก็จะมีหลุมเล็กๆใช่ไหมคะหลุมเล็กๆก็จะประกอบไปด้วยมีอะไรคะมีขนขนยังไม่ได้ทำให้ขนจมูกไม่ได้ทำให้เราได้กลิ่นนะคะแต่ขนขนจมูกเนี่ยช่วยกรองใช่ไหมคะทำให้ของที่เป็นวัตถุใหญ่อะไรต่างๆที่เข้ามาในลมหายใจเนี่ยไม่ไม่ผ่านเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านะคะขนเนี่ยนะคะก็จะมีบริเวณรากนะคะซึ่งจะมีที่อยู่ของเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทหรือปลายประสาทนะคะก็จะทำหน้าที่ในการรับกลิ่นเซลล์ประสาทรับกลิ่นก็อยู่บริเวณปลายของขนนะคะซึ่ง เวลาที่นะสารเคมีนะกลิ่นเป็นสารเคมีที่ลอยเข้ามานะในโพรงจมูกของเราใช่ไหมคะก็จะมาตกอยู่ในหลุมนะหลุมก็ทำไมคะก็จะ เส้นประสาทนะเซลล์ประสาทของเราก็จะทำหน้าที่ในการรับกลิ่นนะแล้วก็ส่งไปตีความที่สมองที่ olfactory นะคะ olfactory bulb ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะบริเวณปลายประสาทนะคะเส้นประสาทบริเวณซีเลียที่มีเซลล์รับประสาทอยู่นะคะก็จะเป็นตัว receptor ของจมูกนะที่ทำให้ส่งผ่านนะคะสารเคมีนะคะที่เป็นกลิ่นที่ตกกระทบบริเวณหลุมที่อยู่ในโพรงจมูกนะส่งไปตีความที่ olfactory bulb นะคะว่าเป็นกลิ่นอะไรก็แน่นอนต้องอาศัยประสบการณ์ของเราด้วยจึงจะตีความได้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะเอาละตาไปแล้วหูไปแล้วจมูกไปแล้วต่อไปอะไรดีก็ต้องเป็นลิ้นนะคะถ้าแลบลิ้นดูนะคะบางคนดูคลิปไปก็นึกถึงลิ้นไปด้วยใช่ไหมหรือแลบลิ้นดูประกอบไปด้วยนะบริเวณลิ้นของเรานะคะก็จะมีตุ่มเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะตุ่มเล็กๆเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ในการใช่ไหมเห็นเห็นตุ่มใช่ไหมคะจากภาพนะก็จะมีนะเขามีรูเล็กๆในการที่จะทำให้สารเคมีที่เรารับเข้าไปหรืออาหารที่เรารับเข้าไปเนี่ยนะคะเข้าไปในบริเวณหลุมเล็กๆตรงนี้ก็เป็นเซลล์ในการรับนะคะรับรับรสนะคะก็เป็นเห็นไหม receptor cell ใช่ไหมคะก็เป็นเซลล์ในการรับรสนะคะซึ่งจะเป็นตุ่มเล็กๆที่อยู่บริเวณลิ้นนี่แหละนะคะก็จะมีตัวที่พอรับรสเสร็จแล้วก็จะส่งไปที่ neuron นะคะมีส่งไปตีความที่สมองต่อไปนี่ลิ้นของเราจะแบ่งเป็นโซนเรียกโซนนิ่งเนาะ แต่ละโซนก็จะไวนะจริงๆแล้วลิ้นเรารับได้ทุกรสนั่นแหละแต่มันจะเป็นความไวในการรับรสชาติต่างๆนะคะจะสังเกตว่าตรงปลายลิ้นจะไวมากกับรสหวานประหนึ่งว่าเราเด็กๆใช่ไหมคะถ้าเราย้อนอดีตนิดนึงเด็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยบางทีเราเล่นนะคะเอาดอกเข็มมาเล่นแล้วก็ดึงอะไรคะดึงเกสรแล้วก็จะมีน้ำเล็กน้อยใช่ไหมคะของเอ่อดอกเข็มใช่ไหมเราก็เอาปลายลิ้นสัมผัสเราก็จะรู้ว่าดอกเข็มนะคะน้ำผึ้งน้ำหวานของดอกเข็มนะคะจะมีรสชาตินะคะซึ่งนั่นคือรสหวานเพียงปลายลิ้นสัมผัสเราก็ไม่ได้ทานดอกเข็มทั้งดอกใช่ไหมเราเพียงปลายลิ้นสัมผัสก็รู้ว่าดอกเข็มเนี่ยนะคะจะมีน้ำหวานด้วยนะอันนี้ก็คือนะปลายลิ้นจะรับรสหวานนะส่วนเค็มนะคะจะเห็นว่าจะอยู่ด้านข้างของลิ้นหรือกระจายทั่วๆไปนะคะส่วน รสเปรี้ยวนะคะก็จะอยู่บริเวณกกลิ้นใช่ไหมคะนะส่วนรสอะไรคะรสขมก็อยู่ลึกๆในคอนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดนทำโทษนะคะให้ทานบอระเพ็ดเราก็จะรู้สึกว่ามันขมจังนะแล้วขมติดคอเลยนะคะเอาละอันนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของ receptor ของลิ้นก็คือตุ่มรับรสนะที่กระจายอยู่ทั่วๆไปในลิ้นนะคะซึ่งรับได้ทุกรสนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นโซนนิ่งนะว่าจะรับรสนะคะไหนนะคะบริเวณไหนจะไวกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงของเปรี้ยวก็จี๊ดข้างจี๊ดเลยข้างข้างกกแก้มนะคะด้านข้างของลิ้นใช่ไหมคะนะสำหรับรสเผ็ดอ้าวลืมรสเผ็ดไปรสเผ็ดมีไหมเขาบอกรสเผ็ดมีแต่รสเผ็ดอาจจะไม่ไม่น่าจะเป็นรสชาติเนอะอาจจะเป็นรังสีความร้อนนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยร้อนได้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าปากเลยบริเวณขอบปากก็ร้อนได้ในปากก็ร้อนได้ร้อนคอร้อนกระเพาะบางคนก็ร้อนตลอดทางจนกระทั่งถึงตอนเช้าที่มีการขับถ่ายวันนั้นเนี่ยเผ็ดเนี่ยถือว่าเป็นรังสีความร้อนนะคะวันนั้นใครที่ทานเผ็ดไม่ได้ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะเอาละและสุดท้ายที่เป็น receptor ของเราก็คือ receptor ของผิวหนังนะคะ receptor ของผิวหนังคงไม่ได้อยู่ทุกเซลล์นะคะเพราะเป็นไปไม่ได้เลยผิวหนังเราคือบริเวณที่มีพื้นที่มากที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอวัยวะนะคะหรือว่าเซลล์ในการรับสัมผัสเนี่ยจะกระจายกระจายอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะบริเวณที่ทำหน้าที่ในการรับรู้ความเจ็บปวดนะคะบริเวณที่รับรู้ความร้อนความเย็นนะการรับสัมผัสพวกนี้นะคะก็จะกระจายกระจายเห็นว่ากระจายกระจายอยู่ทั่วๆไปนะคะเพราะฉะนั้นผิวหนังของเราจะมีผิวชั้นนอกผิวชั้นในผิวชั้นนอกก็จะเป็นหนังกำพร้าแล้วก็หลุดลอกออกมาเป็นขี้ไคลเนาะนะคะเราไม่ถูเดี๋ยวก็ออกไปเองแต่ถ้าถูก็สะอาดขึ้นใช่ไหมคะส่วนผิวหนังชั้นในเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยเซลล์ต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็มีชั้นไขมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ทำที่การรับสัมผัสเนี่ยความร้อนเย็นเนี่ยก็จะกระจายอยู่ทั่วๆไปสังเกตว่าเวลามีอะไรมากัดเราหรือยุงกัดหรือมีแผลนะคะเรากันเกาเกาบริเวณที่คันนะคะบริเวณตุ่มบางทีไม่หายคันต้องทำไมคะเการอบๆบริเวณเรียกรัศมีวงกว้างนะทายาก็ต้องเป็นรัศมีวงกว้างนะหรือบริเวณที่เราบาดเจ็บนะถูกมีดบาดนะฮะเราไม่ได้เจ็บแค่เฉพาะตรงรอยมีดนะเราเจ็บระบมไปทั่วเลยเพราะว่าเซลล์เนี่ยทำหน้าที่ในการรับสัมผัสหรือประสาทสัมผัสเนี่ยจะอยู่รอบๆนะกระจายกระจายห่างกันเพราะมีบริเวณกว้างนะคะเพราะฉะนั้น receptor ของผิวหนังก็จะอยู่บริเวณอะไรคะเซลล์ใต้ผิวหนังชั้นชั้นใน นะคะนะคะก็จะอยู่กระจายกระจายไปทั่วร่างกายของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะรับรู้แล้วนะคะว่า receptor ของของอวัยวะทั้งประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเอาละก็ดูแล receptor ของเราให้ดีแล้วกันนะคะเราจะได้รับสัมผัสได้อย่างดีแล้วจะได้ส่งต่อไปที่อะไรคะ สมองในการตีความและแปลความนะนอกจากความสามารถ receptor แล้วนะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตีความได้นะคะอีกประการนึงคือคุณสมบัติสิ่งเร้าต้องมีความเข้มพอเช่นเสียงก็ต้องดังพอแสงก็ต้องมีความเข้มพอที่ทำให้เราสามารถมองเห็นได้นะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสำหรับนะคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะการที่เราจะทำให้ receptor เราใช้งานได้ดีเราก็ต้องตรวจสอบเช่นตาเราเห็นภาพไหมถ้าไม่คมชัดก็อย่าลืมไปร้านแว่นไปตรวจวัดสายตานะคะว่าจุดตกกระทบนะคะของแสงที่ไปตกกระทบบริเวณ retina มันอยู่ในจุดที่นะคะทำให้เกิดความชัดเจนหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ตัดแว่นหรือใส่นะ contact lens นะคะหรือหูเรามีประสิทธิภาพดีพอไหมในการรับเสียงนะถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยฟังหรือหันไปรับฟังหรือขอเพิ่มนะคุณสมบัติสิ่งเร้าขอให้ช่วยเพิ่มเสียงหน่อยนะคะจะทำให้เราสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจนหรือลิ้นของเราก็ต้องดูแลให้ดีนะทานของร้อนเกินไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยคุณสมบัติสิ่งเร้าที่รับเข้าไปเนี่ยนะคะคือของร้อนเกินไปเดี๋ยวลิ้นก็จะพองเซลล์ก็จะตายนะคะก็ต้องรอให้เซลล์ของเราฟื้นคืนชีพก่อนนะคะซ่อมแซมตัวเองก่อนเราถึงจะสามารถ receptor ของเราก็คือบริเวณลิ้นของเราจะสามารถรับรสได้เหมือนเดิมนะคะนะคะหรืออะไรอีกคะกลิ่นนะคะถ้ามากเกินไปนะคะ สารเคมีที่ตกลงไปในหลุมนะบริเวณโพรงจมูกถ้ามากเกินไปเดี๋ยวก็ต้องจามเป็นฮัทช่วยนะก็เรียกว่าเคลียร์เคลียร์หลุมนะคะเพื่อทำให้นะคะเซลล์หรือประสาทสัมผัสของเราอ่ะไม่ไม่ระคายเคืองใช่ไหมคะอันเนี้ยเราก็อาจจะต้องดูแลใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะดูแล receptor ในจมูกของเราด้วยและสุดท้ายคือผิวหนังนะผิวหนังเนี่ยอย่างที่บอกว่า receptor ของเรากระจายกระจายอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็นะอาจจะมีการทำความสะอาดร่างกายนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะคำว่าดูแลตัวเองให้ดีก็คือว่าระมัดระวังในเรื่องของการบาดเจ็บนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเจ็บนะคะเราไม่ได้เจ็บเฉพาะบริเวณเซลล์ที่ถูกทำลายนะบริเวณรอบๆก็เจ็บไปด้วยนะคะเพราะว่านะเซลล์ของเราเนี่ยกระจายกระจายอยู่ทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นในการรับสัมผัสก็นอกจากขึ้นอยู่กับ receptor แล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของสิ่งเร้าด้วยค่ะทีนี้มาดูต่อไปปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้ต่อมานะนอกจากความสามารถอวัยวะและสัมผัสแล้วก็คือเรื่องของการแปลความหมายนะคะในเรื่องของการแปลความหมายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอย่างแรกคือการจัดกลุ่มสิ่งเร้านะคะเราจะตีความเป็นอะไรเนี่ยสังเกตไหมบางทีเราเหมาเหมาเอานะคะเข้าใจว่าเขาน่าจะเหมือนกันกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันเพราะเราใช้วิธีการจัดกลุ่มสิ่งเร้านะคะอ่ะมาดูตัวอย่างในการจัดกลุ่มสิ่งเร้าเช่นภาพภาพนี้ภาพภาพนี้นะเห็นครั้งแรกเป็นภาพอะไร นะหลายคนก็บอกว่าเป็นภาพอะไรเนี่ยเป็นดำๆนะคะเป็นดำๆนะกระจายกระจายอยู่ทั่วไปนะสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะแล้วใช้ลักษณะของการทำไมคะการแปลความหมายโดยการจัดกลุ่มสิ่งเร้าเราก็จะตีความว่าภาพภาพนี้เป็นภาพสุนัขกำลังนั่งนะคะแลบลิ้นด้วยเนาะเพราะนี่เป็นลิ้นนี้เป็นจมูกอันนี้ตานะข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งน่าอยู่แถวๆนี้นะแล้วนี่เป็นหูสองข้างแล้วนี่เป็นน่าจะเป็นขาแล้วนี่ก็เป็นตัวสุนัขกำลังนั่งอยู่การที่เรานะคะตอบว่าสุนัขกำลังนั่งเป็นเพราะว่าเราใช้การทำไมคะแปลความหมายด้วยการจัดกลุ่มของสิ่งเร้านั่นเองนะคะเราจึงจะแปลความหมายได้อย่างถูกต้องนะคะต่อมาภาพภาพนี้เป็นภาพอะไรคะมามีสองชีวิตนะบางคนตอบได้ทันทีเป็นเรื่องของคนขี่ม้านะคะบางคนบอกว่าภาพอะไรเนี่ยยังมองไงก็ไม่ชัดคนขี่ม้าได้ยังไงนะนะเราก็ใช้เทคนิคเดิมการจัดกลุ่มของสิ่งเร้านะคะอันนี้เป็นคนนะคะกำลังจับนะคะสายนะคะอยู่แล้วนี่ก็คือม้านะคะม้ากำลังก้าวเท้าด้วยเห็นป่ะนี่หัวนะคะส่วนหัวอันนี้ขาหน้าตรงนี้ขาหลังตรงนี้ห่างม้าเพราะฉะนั้นคนขี่ม้านะคะก็เหมือนกันนะคะก็ต้องใช้การตีความแปลความหมายโดยใช้การจัดกลุ่มสิ่งเร้าโดยอาศัยประสบการณ์นะคะถ้ายังไม่มีประสบการณ์นะอาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะเพิ่มมากขึ้นเพราะคนมีประสบการณ์เห็นปุ๊บก็ตอบปั๊บแต่คนไม่มีประสบการณ์อาจจะต้องประมวลผลนิดนึงแล้วก็ต้องใช้คำอธิบายเพิ่มเติมนะจึงจะเห็นภาพที่ตรงกันได้นะคะในการจัดกลุ่มสิ่งเร้าเนี่ยมีปัจจัยที่สำคัญในการจัดกลุ่มของสิ่งเร้าคือการเติมให้ครบเห็นไหมเมื่อกี้นี้ภาพไม่ชัดแต่เราพยายามเติมให้ครบใช่ไหมคะแล้วก็บางทีนอกจากการเติมให้ครบแล้วก็ใช้ความใกล้อะไรที่อยู่ใกล้ๆกันก็เข้าใจว่าเป็นพวกเดียวกันเช่นคนที่นั่งใกล้กันก็เข้าใจว่ามาด้วยกันเห็นไหมคะดูจากระยะห่างนะคะที่นั่งเห็นไหมเนี่ยความใกล้นะคะคนที่นั่งห่างๆกันเว้นเก้าอี้เนี่ยเขาก็น่าจะต่างคนต่างมานั่งชิดกันนี่น่าจะบอกว่าน่าจะมาด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นการตีความอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะแต่เรามักจะตีความว่าคนที่อยู่ใกล้ๆกันก็น่าจะเป็นพวกเดียวกันมาด้วยกันเป็นต้นนะคะนอกจากความใกล้แล้วก็คือความเหมือนและความต่อเนื่องใช่ไหมคะอ่ะความใกล้ไปแล้วเนาะนะวันนี้ในการตีความนั่งใกล้ๆกันแล้วน่าจะเป็นคนที่มาด้วยกันนะเราก็จะตีความเป็นแบบนี้นะความเหมือนเห็นไหมคะใส่สีเดียวกันนะคะอย่างเงี้ยนะคะสีขาวเหมือนกันก็น่าจะจบในคณะเดียวกันนะคะหรือถ้าสีต่างกันก็น่าจะคนละคณะแต่ลักษณะของเสื้อผ้าที่ใส่ก็น่าจะจากสถาบันเดียวกันเป็นต้นนะคะเอาละก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะนะคะที่ใส่ได้ชุดได้ใส่ชุดครุยแสดงว่าเรียนจบแล้วก็ congratulation นะคะต่อมาเรื่องความต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นการเดินต่อๆกันอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นสัตว์ชนิดนี้เดินต่อๆกันก็น่าจะเป็นพวกเดียวกันเห็นไหมยังแบกอุปกรณ์ไปด้วยนะอุปกรณ์ก็จะเป็นใบไม้นะเชื่อว่าน่าจะเอาไปเป็นอาหารนะหรือว่าเอาไปสร้างรังอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าอะไรก็ตามต่อเนื่องกันเราก็จะตีความแปลความว่าเป็นพวกเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นต้นนะคะเอาละทีนี้ในการตีความนะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของการตีความหมายหรือการแปลความหมายที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะเรามาดูต่ออีกนิดนึงนะคะมันในการแปลความหมายที่ถูกต้องเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามี attention หรือใส่ใจในเรื่องอะไรนะในการใส่ใจของเราเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าภาพภาพนี้มันมีสีขาวกับสีดำ ถ้าเราใส่ใจที่สีดำเราก็จะเห็นว่าเป็นคนสองคนกำลังหันหน้าเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราใส่ใจหรือสีดำจะเป็น figure นะคะ เป็นภาพหรือสิ่งที่เราใส่ใจ ส่วนสีขาวก็เป็น ground หรือเป็นสิ่งแวดล้อม คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสีขาวก็เป็นไงคะ เราไม่ได้ใส่ใจ เราก็มองเห็นเป็นแค่ภาพคนสองคนหันหน้าเข้าหากัน แต่ถ้าเราใส่ใจที่สีขาว สีขาวจะเป็น figure ส่วนสีดำจะเป็นองค์ประกอบเป็น ground นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ที่สีขาวเราก็จะตีความและแปลความสีขาวได้ว่าเป็นเชิงเทียนนะคะสำหรับคนที่ตีความว่าเป็นเชิงเทียนแสดงว่ามีประสบการณ์กราบพระนะไหว้พระนะคะเป็นประจำนะคะ ก็เห็นเป็นเชิงเทียนสำหรับท่านที่นะรักต้นไม้อาจจะเห็นว่าเป็นนะหรือมีกระถางต้นไม้แบบนี้ก็มองเป็นกระถางต้นไม้ เป็นเสาระเบียงบ้านบ้างนะคะเป็นขาโต๊ะสนุกก็มีบางคนบอกเป็นแก้วไวน์นะเพราะฉะนั้นหรือแก้วไอติมนะเพราะฉะนั้นการที่เราตอบสีขาวที่ต่างกันขึ้นอยู่กับการที่เราตีความหมายต่างกัน ตรงนี้จะเห็นได้ว่าต่อให้เป็นภาพเดียวกันนะคะแล้วเราใส่ใจสิ่งเดียวกันอยู่คือสีขาวนะคะเราก็อาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เดิมที่แต่ละคนมี และจุดนี้แหละนะคะที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ หากว่าเรามองสิ่งเดียวกัน แล้วใช้การตีความหมายที่แตกต่างกันไป ความขัดแย้งในสังคมก็จะเกิดขึ้น เพราะเรามองภาพเดียวกัน แต่เราตีความหมายที่ต่างกันนะอาจจะประสบการณ์เดิมวิธีคิดนะคะหรือการชี้นำก็ได้นะเช่นถ้าเราชี้นำว่าในบริบทของการที่คนสองคนนี้จะไปที่ใดดีนะก็อาจจะเป็นถ้วยไอติมกำลังนั่งนะคะทานไอติมด้วยกันอะไรเงี้ยหรือไปสังสรรค์เงี้ยนะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับการชี้นำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต่อให้เป็นภาพเดียวกันถ้าเราตีความหมายแตกต่างกันเนื่องจากประสบการณ์เดิมแตกต่างกันหรืออาจจะมีการชี้นำนะก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้นะคะการที่เรามองอะไรก็ตามเราพยายามมองให้ครอบคลุมนะเห็นทั้งสีขาวและสีดำและมองให้ครอบคลุมนะมองให้เห็นความแตกต่างที่หลากหลายถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเดียวกันก็คือสีขาวเหมือนกันนะคะแต่เราก็ต้องยอมรับในประสบการณ์ที่แต่ละคนมีต่างกันเราก็จะได้มองเห็นภาพนะถึงแม้ว่าจะแตกต่างหลากหลายก็จะสามารถมองเห็นภาพนะมาในทิศทางเดียวกันได้และยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายได้และแตกต่างแตกต่างหลากหลายได้นะคะเอาละทีนี้มาดูอย่างที่สามบ้างในเรื่องของมายาในการรับรู้นะในสิ่งที่เป็นมายาในการรับรู้บางครั้งเนี่ยเรารู้ไม่ตรงมันมีความบิดเบือนมายาเป็นความบิดเบือนที่เกิดขึ้นบางทีเรารับรู้บางสิ่งอย่างที่ไม่บิดเบือนไปนะจากอะไรคะจากการชี้นำการชี้นำจากอะไรบ้างเช่นการชี้นำจากสีเห็นภาพภาพนี้ไหมคะภาพภาพนี้นะจริงๆแล้วเป็นภาพเส้นตรงนะคะที่คู่ขนานกันอยู่ขนานเป๊ะเลยนะถ้าเอาไม้บรรทัดมาทาบเนี่ยจะเป๊ะมากเลยจะคู่ขนานจะขนานกันแบบเป๊ะๆไม่เบี้ยวนะคะแต่เนื่องจากว่านะคะมายาในการรับรู้ที่เกิดขึ้นอันเนื่องจากการใส่สีไฮไลท์สีหรือการลงสี นะมันเลยทำให้เกิดการเห็นภาพที่เบี้ยวไปเบี้ยวมาใช่ไหมคะตรงนี้ถือว่าเป็นมายาในการรับรู้เป็นการชี้นำโดยการลงสีนะคะหรือตัวเราเนี่ยนะคะใส่เสื้อผ้านะคะถ้าเราอวบหน่อยใส่เสื้อผ้าสีเข้มนะก็ชี้นำใช่ไหมคะทำให้เกิดมายาในการรับรู้ว่าเราก็ตัวเหมือนจะเล็กลงอ่าใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัวนะสีเข้มก็ทำให้เราดูแบบเนื้อตัวกระชับนะคะดูเหมือนจะผอมลงจริงๆเราไม่ได้ผอมนะหรือคนที่อาจจะผอมนิดนึงใช่ไหมคะเราก็ใส่เสื้อผ้าสีสดใสนะคะทำให้เราดูเปล่งปลั่งนะคะก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นดูสดใสขึ้นอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการชี้นำโดยการใช้มายาในการรับรู้เช่นอาจจะใช้ภาพนะคะใช้สีสันในการช่วยหรือในสังคมเนี่ยมายาในการรับรู้ก็อาจจะถูกจากการชี้นำนะชี้นำในทางที่ดีชี้นำในทางไม่ดียิ่งถ้ามีความเชื่อเป็นพื้นฐานหรือความเชื่อถือในผู้ที่ชี้นำก็จะยิ่งทำให้เกิดการคล้อยตามได้นะคะเพราะนั้นในการตีความหรือแปลความหมายนะคะนอกจากขึ้นอยู่กับ receptor ประสาทสัมผัสเราจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์คุณสมบัติสิ่งเร้าที่เหมาะสมนะคะเรามีการตีความหมายแปลความหมายอันเนื่องมาจากการที่เรานะคะวิเคราะห์หรือเรารับรู้จากความใกล้ความเหมือนอย่างเงี้ยความต่อเนื่องแล้วนะคะมายาในการรับรู้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาตระหนักคิดว่าการที่เราจะรับรู้สิ่งต่างที่อย่างตรงไปตรงมานะคะหรือว่าอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างนะเนื่องจากการถูกชี้นำจากมายาในการรับรู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องใช้ความสามารถนะคะหรือว่าศักยภาพตัวเราความฉลาดของเราในการวิเคราะห์และไตร่ตรองนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็มาสรุปกันนิดนึงนะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการรับรู้นะก็จะมีทั้งความสามารถของอวัยวะนะคะในเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งห้านะการตีความหมายและแปลความหมายที่ถูกต้องและต้องมีความใส่ใจด้วยนะคะก็เชื่อมั่นว่านะคะการที่เราเนี่ยนะคะมีความใส่ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจแบบสมัครใจนะคะเพราะเราชอบในสิ่งนั้นเราก็เลยสมัครใจที่จะใส่ใจเช่นนะการที่เราไปดูการแข่งขันกีฬาถึงแม้จะถ่ายทอดดึกแค่ไหนก็ตามนะเราก็พยายามที่จะนะคะเรียกว่าเปิดทีวีนะคะหรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะเปิดดูนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในกีฬาคู่นั้นเช่นศึกแดงเดือดอย่างเงี้ยนะคะดึกแค่ไหนก็จะดูเรียกว่าใส่ใจแบบสมัครใจถ้าเป็นการใส่ใจอำนาจจากอำนาจของสิ่งเร้าเช่นมีการประชาสัมพันธ์โอ้โหแบบคลึกโครมเลยนะคะโอ้โหมีการแบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เราเกิดการสนใจตอนแรกก็ไม่ใส่ใจเนาะแต่โฆษณาเยอะๆใช่ไหมเฮ้ยเราใส่ใจก็ได้เนาะเราไปดูสักหน่อยนะงานงานนี้เช่นสัปดาห์หนังสือนะมีการโฆษณาตอนแรกเราก็เอ๊ะจำไม่ได้พอมีการโฆษณาแล้วเราบอกว่าดียังไงโหยในสุดเราก็เลยไปดูหนังสือใช่ไหมคะว่าหนังสือก็ดีจริงๆนะแล้วก็เป็นอำนาจของสิ่งเร้าก็คือจากการโฆษณาเนี่ยทำให้เราสนใจใส่ใจหรืออันสุดท้ายคือใส่ใจเป็นนิสัยคือเราเป็นคนที่สนใจใฝ่รู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบนนิสัยของเราที่เป็นคนสนใจใฝ่รู้นะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะหรือเป็นสิ่งที่น่าจะสนใจเราก็จะให้ความใส่ใจเพราะเราเป็นคนที่ใส่ใจแบบเป็นนิสัยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้นะคะเราก็จะสามารถที่จะเข้าใจละนะว่าคนรอบข้างของเราตัวเรานะคะเราจะรับรู้สิ่งต่างๆที่อย่างตรงนะคะตามสิ่งที่เราจะรับเข้ามา นะเพราะว่ามีเรื่องของประสาทสัมผัสมีเรื่องของการใส่ใจแล้วมีเรื่องของการตีความหมายและแปลความหมายอย่างถูกต้องนะคะเอาละนะเชื่อว่านะคะในคลิปนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะการที่เราอธิบายเรื่องของ receptor นะคะในเรื่องของการแปลความหมายนะคะในเรื่องของการที่เราจะใส่ใจนะเพื่อให้เกิดการตีความหมายที่ถูกต้องนะอย่างนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมคะการใส่ใจแบบสมัครใจนักเรียนใส่ใจคุณครูเห็นไหมอำนาจของสิ่งเร้านะเสียงที่มันทำให้เรารู้สึกใส่ใจในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนะคะหรือการที่คนที่จัดคอนเสิร์ตนะคะหรือนักร้องนะคะก็บอกให้เราทำไมคะยกมือบ้างร้องเพลงตามบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำหรือแสงเสียงนี้ทำให้เราเร้าใจอย่างเงี้ยก็เป็นอำนาจของสิ่งเร้านะหรือว่าใส่ใจเป็นนิสัยเห็นไหมคะนะอย่างการรดน้ำต้นไม้เนี่ยบางทีมันเป็นความเคยชินของเราว่าเราจะนะคะดูแลเขาเราก็จะรดน้ำประจำอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้นะเราเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวเรื่องของพฤติกรรมของเราและคนรอบข้างค่ะสำหรับผู้ที่สนใจศาสตร์ทางด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์นะเพื่อการเรียนรู้และเข้าใจทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะคะเรามาติดตามนะคะช่อง YouTube ของฉัฐวีณ์ Channel นะคะเราก็จะมีคลิปเกี่ยวข้องกับนะคะสาระความรู้ทางด้านจิตวิทยานะคะในเชิงวิชาการนะคะแล้วในเมื่อเราพูดคุยกันในเชิงวิชาการอย่างเข้าใจละนะต่อไปเราก็จะมาประยุกต์ใช้กันแล้วอาจจะมาวิเคราะห์ในเชิงสถานการณ์บ้านเมืองบ้างเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันบ้างหรืออาจจะเป็นเคล็ดลับนะคะในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับในคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและโปรดติดตามกันในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบพระคุณมากค่ะ